มาต่อกันเลยกับ part ที่สอง ตอนนี้เราได้ทำการปรับแต่งพื้นที่ของปราสาทเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้สร้างโรงเลื่อยไม้มาเพิ่ม แล้วจะเตรียมตัวไปบุกค่ายโจรละ เฮ้ย นี่มันตีแรง ดูดเลือด เออ เลือดนักรบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มันจะตัวแตก แล้วเห็นแล้วเห็นตัวเห็นตัวเงาเงา รักษาก่อน ประสาทเลือด ปรับเลือดรัวๆ เอาวะไหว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  เราคาบก่อน คาบยาไว้ ดูดเลือด อะไรได้อะไรวะทองทอง ห้อง พื้นอะไรวะพื้นห้องแปรธาตุ เป็นตำราล่ะ ไว้เรียนรู้ได้แน่เป็นตำรา ดูดเลือด เอ้ยจะเช้าแล้วหนีก่อนหนีก่อนหลังจากที่บุกค่ายโจรเสร็จก็กลับมาที่ฐานแล้วก็ได้สร้างโต๊ะวิจัยขึ้น เพื่อทำการวิจัยปลดล็อกสูตรการค้าต่างๆ หลังจากนั้นผมก็เดินทางไปฟาร์มของบางส่วน เราไปเจอพื้นที่หนึ่งที่มันใกล้กับตรงส่วนของค่ายโจร มันก็ห่างจากตัวปราสาทอันเก่า ผมเลยคิดว่าเราน่าจะต้องสร้างปราสาทไว้แถวนี้ เพื่อจะได้ง่ายต่อการเก็บของ
My castle requires more blood.
เวลาของเต็มเราจะไม่ เวลาที่ไอเทมเต็ม เราก็ไม่จำเป็นต้องเดินกลับไปที่ปราสาท
I cannot build here.
เดิม สามารถเอาของมาไว้ที่ปราสาทนี้ได้เลย ซึ่งภายหลังผมก็จะย้ายตัวปราสาทที่หนึ่งออก เพราะว่าตัวปราสาทที่หนึ่งเราก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ จะไปสร้างอีกที่หนึ่งแทน ตอนเนี้ยจะเห็นก็คือเราสามารถสร้างได้แค่สองปราสาท เราเลยต้องทำการยุบปราสาทที่หนึ่ง ในระหว่างที่ผมกำลังย้ายของจากปราสาทหนึ่งมาปราสาทสองที่เราสร้างใหม่ ก็มาเจอตัว skeleton ที่เป็น skeleton hunter ตัวนี้มันจะมี skill ในการพุ่งมาฟันเรา ซึ่งตอนที่ผมสู้ตอนนั้นน่ะ ตัว skeleton มันเลเวลสูงกว่าเรา สังเกตได้จากชื่อของมันจะมีกะโหลกอยู่ด้านหน้าชื่อ
Mm. My veins run dry. My blood reserves run low. We must replenish run dry.
ในตอนที่ผมกำลังสู้อยู่เลือดก็หมด
We must replenish them.
มันทำให้ เราเสีย เอช พี แบบต่อเนื่อง ผมเลยเลิกสู้กับ skeleton แล้วก็หนีมาดูดเลือดพวกโจรแทน แต่ว่าปัญหาก็เกิดขึ้นครับ เพราะว่าเลือดหมดทำให้เราเสีย เอช พี ต่อเนื่อง แล้วก็สู้กับพวกโจรไม่ได้ ปกติแล้วถ้ามีเพื่อนอยู่เราสามารถใช้ให้เพื่อนมาชุบชีวิตได้ แต่อันนี้ผมเล่นแบบโซโล่เลยไม่มีคนชุบ โดยในเกม v rising นะครับ ถ้าเราตายลง ไอเทมของเราจะ drop ในจุดที่เราตาย ผมเลยต้องวิ่งกลับไปเอาของกลับคืนมา ผมเลยตัดสินใจใหม่ ยังไม่ย้ายของจากปราสาทหนึ่งมาสอง ทำ quest เดิมต่อ โดย quest ก็คือให้เราสร้างโรงหลอมแล้วก็หลอมแร่ copper ขึ้นมา ผมเก็บแร่ copper มาจำนวนหนึ่ง ก็เลยนำแร่ copper นั้นมาหลอม เพื่อสร้างชุดเกราะต่อ และก็สร้างอาวุธขึ้นมา หลังจากที่ผมได้ทำการสร้างดาบใหม่เสร็จนะครับ ก็วางแผนที่จะไปบุกเหมืองของพวกโจรต่อ เพื่อไปตามล่าหาวีบัตตัวต่อไป โดยที่วีบัตตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นหัวหน้าเหมือง หลังจากที่เรากำจัดมันเสร็จ เราก็จะได้ skill
Cannot go on.
ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะรู้ว่าผมไม่ชนะไอ้บอสตัวนี้ใช่ไหมตอนแรก แต่ว่าหลังจากนี้ผมก็ไปสู้มันอีกรอบนึง แล้วก็ชนะและดูดพลังมันมาได้ แต่ตอนที่ผมเล่นน่ะ ผมลืมกดอัด น่าจะด้วยจากความรีบ <laughs> ความรีบบวกหัวร้อนก็เลยลืมอัด เอาเป็นว่าหลังจากนั้นผมก็ไปสู้จนชนะนะ ตอนนี้มีแผนว่าเราจะย้ายจากบ้านนี้มาอยู่บ้านนี้ แล้วก็ขนของออกมาให้หมด เพราะว่าตรงเนี้ยมันสามารถฟาร์มได้ เนี่ย ฟาร์มเหมืองทองแดงได้ แล้วก็มี teleport ตรงนี้ด้วย teleport ก็จะเอาไป teleport โผล่ที่อื่นได้ด้วย ประมาณนี้ แล้วเราก็ต้องหานี่ต่อ วีบัตตัวต่อไป อันนี้เราจัดการไอหมาไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม แล้วก็ไอนี่ แอโร่ แอโร่ มือเป่า มือป่นหิน แล้วก็ไอนี่ แอโร่ มือป่นหินอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมอัดคลิปไว้ป่ะนะ เออ ถ้าไม่อัดคลิปเดี๋ยวไม่เป็นไร มันก็เนี่ยปลดล็อกสองอย่าง สิ่งที่เรา โอ้ โอเค ผมอัดไว้ โอเค ผมไม่แน่ใจนะอัดไว้หรือเปล่า แต่ตอนเนี้ยไอตัว แอโร่ เนี่ย มันปลดสองอย่าง ก็คือท่า แล้วก็สิ่งปูสร้างเป็นกล่องเก็บของ อันนี้ไง เดี๋ยวผมให้ดูนี่เนี่ยกล่องใหญ่นี่ แล้วก็ท่ากด R ไปเงี้ย มันจะระเบิดตรงพื้น เออ ท่าเนี่ยมันผมมันดีกว่าไอ้ท่ายิงลูกลูกกระสุนอะ damage เบากว่า แต่มันหลายฮิตกว่า ก็ใช้ได้นะ แล้วตอนนี้เราจะย้ายบ้านมา โอเค ขั้นแรก ตอนนี้มันกลางวันอยู่อะ เราต้องสร้างหีบไว้รอ ไอ้ตรงเนี้ยผมจะไปเก็บพวก หินไม้แล้วก็แร่ ถ้าเราย้าย ถ้าเรากลับไปบ้านนู้นเลยใช่ไหม เราย่อยของอ่ะ ของมันเรา ไอ้พวกย่อยย่อยพวกเนี้ยสิ่งก่อสร้างอ่ะ เราจะได้วัตถุดิบคืนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ตามล่าวีบัตตัวต่อไป เอานี่ไหม คีรีนะครับ นักธนูน้ำแข็ง อ่า เราต้องตามหาตัว กดตามรอยได้เลย แต่เดี๋ยวเราต้องนี่ก่อน ทำอุปกรณ์เป็นเซต ไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวผมทำอุปกรณ์เป็นเซต อ่า อะไรวะ เซตทองแดง เออ ระหว่างทางต้องหา ไอ้นี่ด้วย กระดาษ กระดาษมันเอาไว้ปลดล็อกงานวิจัย เออ ท่าปั่น โอ้ดูเลือดไม่ทันไอ้นี่มันเลือดยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตายจะตาย เฮ้ยนี่มันไอ้นี่ดีกว่ากระดูกกระดูก เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนมาจากไหนวะ ถอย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  สู้ไม่ได้ก็ต้องรีบถอย ขอหาพื้นที่ฮิวตัวเองก่อน ต้องคอยซ่อนตัวเองแล้วก็ฮิวตัวเองในป่า ชีวิตมันลำบาก <laughs> ชีวิตลำบากจัด เนี่ยจะเสียเลือดไปเรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้พวกโจร เลือดไม่ค่อยดีเลยเว้ย เนี่ยตัวเนี้ย ตีแรงชิบหาย ต้องเก็บของออกให้หมด ตอนแรกนึกว่ามันจะนั่นได้เว้ยนึกว่าจะแบบของมัน เราย่อยย่อยไอ้สิ่งก่อสร้างแล้วของจะออกมาด้วย สรุปต้องมาย่อยแยก ต้องรีบขนของตอนคืนจะได้เดินง่ายๆ น่าจะต้องมาอีกรอบหนึ่ง อ่างั้นเอาหินทิ้งไว้ดีกว่าพวกหินพวกนี้ ไว้ก่อน เอาหินเอาไม้ทิ้งไว้ เอาของที่จำเป็น อย่างอื่นหินกับไม้เรามีเยอะแล้วไง อ่าอันนี้อันนี้ไม่จำเป็นเอาอิฐ มันจะเป็นวัตถุดิบทำต่อ เอานี่เป็นตัวพลังแก่นเลือด อ่างั้นก็เอานี่มา ไม้มา ไป เดินทาง เราจะไม่สู้กับพวก monster ระหว่างทางเราต้องรีบไปเลย หวังว่าจะไม่เจอไอตัว skeleton เมื่อกี้ที่มันเป็นนักล่า ตีแรงจัด เอ๊ะ อ่า มันจะเห็นเรา มันจะเห็นเรา ตีก่อน ถ้าไปทางนี้ก็อ้อม อ่ะงั้นไปทางนี้ ด้านล่างนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นไอ้นี่ปะหมู่บ้านไอ้ถ้าผ่านทางนี้เป็นแมงมุมปะ เป็นป่าแมงมุม เฮ้ยไอ้เชี่ย skeleton ผีนักฆ่า เนี่ยจูนี่ โอ้มันยิงแทบไม่เข้าเลยเว้ย ถอยก่อนถอยก่อน มาหน้ามาหน้าเป็นผู้เดียวกับโบนแมสตอนนี้ปะ ไอ้กระดูกอะกองกระดูก ไม่สู้ ปล่อยผ่าน ไงบ้านเราขึ้นทางไหนทางนี้ปะ เอ้ยไม่ใช่ skeleton ไม่ตามมาดีละ มันเดินวนไปวนมาแถวนั้นอะ ไอ้นี่ต้นไม้ อันนี้มันเป็นต้นไม้ที่เป็นนั่นว่ะต้นไม้เทน monster ตัวหนึ่ง หน้าตา กิ่งไม้จะเห็นชัดเลยมันแปลกๆเว้ย เอานี่ยายายาเต็มช่อง กระดูก เออว่ะกระดูกต้องเอามาไฟตรงนี้ด้วย ต้องคอยปล่อยหมอกเอาไว้ นี่โอเคเอาไม้ใส่ลงเรื่อยเลย พันอัน เลื่อยยาวๆ แล้วก็เก็บไปบ้างไปก่อสร้าง อ่ะตรงนี้เราก็จะสร้างโรงหลอมได้ใช่ไหม สร้างโรงหลอมก่อน จะได้เอาวัตถุดิบที่เราขนมา จัดการเป็นโรงหลอมไปเลย อ๋อหินโอเคโอเค เดี๋ยวใส่หีบไป แร่ทองแดงแล้วก็หิน โรงหลอม โรงหลอมนี่อยู่ตรงข้ามกันนี่ก็ได้ เอ้ยเอาต่อไปเลยดีกว่า ต่อยาวๆไป ถ้าเราทำเพิ่มเราก็ทำเนี่ยลงเรื่อยตรงนี้ใช่ไหม ต่อไปอย่างเงี้ย ตรงกลางเป็นช่องเดินไหมตรงนี้ อ่ะลงหลอม ใส่ตัวทองแดงเข้าไป เราไม่ต้องรีบหลอมก็ได้เนาะเพราะว่าไอเราต้องขนของต่ออีก เดี๋ยวไปกลับสักพักก็น่าจะหลอมไปได้เยอะอยู่ เห็นไหม หลอมไม่หมด นั่นมาแท่ง ต่อไปก็สร้างไอแท่นวิจัย แท่นวิจัยตรงนี้ใช้แผ่นไม้แล้วก็หิน แผ่นไม้ ก้อนหิน พอปะ ขาดหินอีก เอาไม้หมด อ๋อ ไม่เผลออ๋อเมื่อกี้เผลอกดเอาหนังเข้า ลงวิจัยเอาไว้แถวไหนดี ไว้แถวที่นอนไหมตรงนี้ เฮ้ยพระอาทิตย์ขึ้นแล้วระวัง แสงแดดส่อง ขอวางพื้นก่อน
I cannot build here.
ต้องทุบนี่ทิ้งเหรอ อันนี้เป็นปราสาทของไอ้แวมไพร์ตัวเก่าวะ อาจจะเป็นแบบเหมือนซากของคนที่ก่อนหน้าเพราะเนื้อเรื่องเราคือ เราโดนพวกมนุษย์อ่ะยึดคืนเอ้ยมนุษย์อ่ะมันมาบุกเราใช่ไหม แล้วก็เอาพื้นที่ของแวมไพร์ไป เราก็เลยต้องมายึดคืน เราต้องมาไล่เก็บซากไอ้นี้ด้วยอันเก่าปราสาทอันเก่า ที่เคยพังไปแล้ว เอ้ยแดดเผาแดดเผา น่าจะได้แล้ว เราต่อไปไม่ได้อะ
This will not work.
สุดทาง แพงขึ้นมา
I'm missing key items to build this.
อะไรหาย อ๋อไม้กับใยพืชด้วยพอ ใยพืช ไม้ ทำตรงนี้เป็นห้องนอนดีไหม นี่เนี่ยนี่เป็นห้องนอน นอน โอ้โห แดดส่องหน้า ถ้าตายห่าเลย อ่า ก็ได้แล้วมั้ง เดี๋ยวเอาหมอก เอาหมอกมาใส่ไว้ โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้ผมขอหยุดไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เพราะว่าตอนเนี้ยตัวเกมใช้เวลาอัดรวมๆกันแล้วอะประมาณสองชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวใน part หน้านะครับ เราจะทำการไปบุกบอสตัวต่อไป ฝากเพื่อนๆที่อยากรับชมนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกดด้วยนะ แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ สำหรับวันนี้นะครับ ลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ